สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาสวัสดีปีใหม่ย้อนหลังเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วิดีโอของวันนี้นะคะก็จะเป็นเปิดกล่องของขวัญจาก Secret Santa นะคะ พอดีเนี่ยแอนได้มีโอกาสร่วมสนุกกับสาวๆยูทูบเบอร์ไทยของเรานะคะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ นี่ก็คือกล่องของขวัญจาก Secret Santa ของแอนนะคะ แล้ว Secret Santa ของแอนนั้นก็คือคุณตั๊กนั่นเองนะคะ เราก็มาเปิดกล่องของขวัญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตื่นเต้นอยากจะรู้ว่าได้อะไรบ้าง นางเนียนมากเลยนะ คุยกันแล้วแบบว่า <laughs> คุยกันตลอดเลยไม่รู้จะซื้อของขวัญอะไรให้บัดดี้ดี ปาก็ฉันก็ไม่รู้จะซื้อของขวัญอะไรให้บัดดี้ฉันดี เพราะว่าเหมือนนางมีเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ เคนาง wrap มาอย่างดีนะคะ อย่างแรกมีการ์ดด้วย โหยน่ารักมากๆ คือยาวมากนะ เดี๋ยวจะแอบไปขออ่านคนเดียว เอ้ยเธอ ของเยอะมากอะชิ้นแรกนะคะ น่าจะเป็น palette เขาเขียนมาให้ดูด้วยนะ ว่าเป็นชิ้นนี้ number one โอเค Oh my god <laughs> เห็นนางแอบถามว่าเรามี palette นี้หรือยัง เราบอกว่าเราคงไม่ซื้ออยากจะได้แต่คงไม่ได้ใช้ทุกสี เป็น palette ของ Kat Von D นะคะ Oh my god สวยมาก ๆ เลย ก็เป็นของ Kat Von D Metal Palette นะคะ โอเค เราจะมาเปิดกัน Oh my god ใหญ่มากๆ สวยมาก ๆ เลย โอ้อุตส่าห์ตัดใจเก็บใจว่าจะไม่ซื้อนะ นางก็ซื้อมาให้ thank you ค่ะ ชิ้นต่อไป ชิ้นที่สองโอ้ นางบอก read this first ขออ่านแป๊บนึงนะคะ อ๋อ me too I feel the same โอเค ชิ้นที่สองนะ หาชิ้นที่สองไม่เจอ เดี๋ยวนะ คือของมันเยอะมากเลย ไปชิ้นที่สามก่อนแล้วกัน เจอชิ้นที่สามก่อน ชิ้นที่สามนะคะ อันนี้คือชิ้นที่สาม นางแรปมาอย่างดีมากเลยอ่ะ อ๋อ เป็น brush and clutch ของโซอีว่านะคะ คือเคยคุยกับตั๊กไว้ว่าอยากได้ของโซอีว่าแต่ค่าส่งแพงเหลือเกิน ก็เลยไม่สั่งดีกว่า โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ thank you นะเธอ แล้วก็มีมาเป็นคลัชอย่างนี้นะคะ โอเค อันนั้นคือชิ้นที่3โอเค เจอชิ้นที่2แล้ว อย่าบอกนะว่าเป็น palette อีก แต่งกันถึงชาติหน้าไปเลย ตาเนี่ย เป็นช็อกโกแลต Oh my god วิดีโอนึกว่าจะไม่ Oh my god เป็นโซอีว่า palette นี้ก็บ่นกับนางว่าอยากได้เหมือนกัน เฮ้ย thank you อ่ะ เป็น Cocoa Blend นะคะ ของโซอีว่าค่ะ เดี๋ยวจะเปิดสีให้ดู งามมาก ชิ้นที่4กล่องใหญ่อ่ะ โอเค มาดูกันค่ะ โอ้ยนึกว่าวิดีโอนี้จะบอกว่า <laughs> เป็นวิดีโอแบบแป๊บๆเปิดกล่องของขวัญ My God นางจัดเต็มมาก อ๋อ นางรู้ว่าชอบกิน coffee thank you นะ เป็นที่ทำกาแฟ thank you ค่ะ โอเค อันนั้นคือชิ้นที่4นะคะ เรามาหาชิ้นที่5 ชิ้นที่5ก็เป็นอีกหนึ่งกล่อง ซึ่งมาดูกันว่ามีอะไรข้างในนะคะ คือนางซื้อเครื่องทำกาแฟมาให้แล้วนางก็ซื้อ อันนี้กาแฟใช่ไหม Yeah thank you อ่ะ you very thoughtful thank you ชิ้นที่6นะคะ ชิ้นที่6มีทั้งหมดกี่ชิ้นเนี่ย <laughs> นี่ขนมแน่เลยอะรู้สึกได้ หรือเปล่า Yeah ช็อกโกแลต thank you นะ ต่อไปเราจะไปที่7กัน น่าจะเป็นลิปสติก ขยันนะเนี่ยห่อขนาดนี้เนี่ย <laughs> เป็นลิปสติกจริงๆด้วย เป็นลิปสติกของ เดบรานะคะ สีแบบสำหรับหน้า fall เป็นพลัมม่วงๆนะคะ โอ้ย thank you I love this color ชิ้นต่อไปชิ้นที่8 ชิ้นที่8มาเป็นแพ็กเกจอย่างนี้นะคะ เป็น Catrice นะคะ Loose Powder Translucent Loose Powder Matte นะคะ Thank you ต่อไปชิ้นที่ 9 ลิปสติกอีกหรือเปล่า มาเป็นแท่งแบบนี้ ชิ้นที่ 9 นะคะก็เป็นมาสคาร่าของ Max Factor นะคะ ชิ้นต่อไปชิ้นที่ 10 นะคะ เป็นอะไรเรามาลองดูกันนะคะ ชิ้นที่ 10 นางน่ารักมากเลยอะ คือแบบตั้งใจทำตั้งใจห่อ คือแบบ ทุ่มเทอะ thank you นะ เป็น Make Me Brow Eyebrow ของ Essence นะคะ thank you นี่น่ารักไหม ชิ้นที่ 11 เหมือนเด็กเลยได้แกะของขวัญแบบดีใจมากๆ Bronzer Powder ของ Kiko นะคะ เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในกันว่าสีเบอร์ 02 ค่ะ โอ้ งาม โอเค ชิ้นถัดไป ชิ้นที่ 12 เป็น Drawing Eyebrow โอ้อยากจะลองแบบนี้มานานแล้วนะคะ ของ Etude House ค่ะ ชิ้นที่ 13 แล้วเหมือนจะเป็น ชิ้นสุดท้ายนะคะ เรามาดูกันว่าเป็นอะไร ตื่นเต้นอะ ชิ้นสุดท้ายแล้ว เป็น Kiko อีกแล้วนะคะ ไม่เคยได้ใช้ยี่ห้อนี้อยากลองใช้มานานแล้วเป็น Water Eye Shadow นะคะ มาเป็น 3 กล่องแบบนี้ รู้สึกนางจะเทปมาเองนะคะ 3 สีนะคะ อันนี้คือ oh my god อยากได้แต่ว่าแถวนี้ที่แอนอยู่เนี่ยไม่มีขายนะคะ อันนี้คือสี 204 เป็นสี purple แบบนี้สวยมากอะ เธอรู้ใจฉันนะเนี่ย โอ้ยดีใจอะ อันนี้สี 208 สีทอง โอ้โห รู้สึกจะรู้ใจฉันทุกสีนะเนี่ย ชอบสีประมาณนี้มากๆ สุดท้ายนะคะ ชื่อสี 223 เป็นสีพลัมอีกสีหนึ่งนะคะ แต่เป็นม่วงอีกคนละม่วงหนึ่ง thank you ก็หมดเท่านี้แล้วนะคะ Buddy thank you มาก Secret Santa ของเรานะคะ ดีใจมากๆ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Buddy Secret Santa แอนมากๆนะคะ คุณตังนะคะ The Tucky Tuck 11 นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสาวๆ ทุกๆ คนนะคะ ที่ชวนแอนร่วมสนุกในการเล่น Buddy ครั้งนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ อยากรู้ว่ามีใครร่วมเล่น Buddy บ้างเนี่ย แอนจะลงชื่อลิงก์ไว้ให้ข้างหน้านะคะ แอนมีโพยอยู่ตรงนี้นิดนึง แอนจะบอกว่ามีใครบ้างนะคะ ก็มีพี่ทีเคนะคะ มีคุณจ๋า คุณโม พี่โชนค่ะ คุณตั๊ก คุณโบตั๋น คุณแหม่ม คุณอ้อมแล้วก็คุณยิ้มยังไงก็อย่าลืมไปติดตาม Secret Santa วิดีโอของเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะแอนจะลงลิงก์ไว้ให้ในข้างล่างนะคะวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะจะแอบไปกินช็อกโกแลตก่อนนะคะยังไงก็เจอกันในโอกาสหน้านะคะวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดี เพื่อนๆกลับมากับแอนอีกครั้งโดนบัดดี้หลอกค่ะ โอ้โหหลอกได้เนียนมากๆคือตอนแรกคิดว่าเป็นของมาจากคุณตั๊กนะคะเพราะว่าเห็นนิวเจอร์ซีย์นะคะแล้วก็ชื่อเป็นชื่อตั๊กใช่ปะคะแอนก็แบบเท็กซ์พอทำวิดีโอเสร็จก็เท็กซ์ไปหาตั๊กแบบ thank you นะแกขอบใจมากๆของชอบทุกชิ้นเลยรู้ใจฉันจริงๆตั๊กบอกขอบคุณฉันทำไมฉันไม่ใช่บัดดี้แกบอกจะไม่ใช่บัดดี้ฉันได้ไงตั๊กบอกอ่าน card หรือยัง อ่านแล้วบัดดี้ไม่เขียนชื่อและแอนจะรู้ไหมเนี่ย ขอบคุณพี่โมสุดๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะไม่รู้ว่าพี่โมรู้ใจแอนได้ไงแต่รู้ใจแอนจริงๆนะคะก็ ไม่อยากอัดอีกรอบเพราะว่าแกะของมาหมดแล้วแล้วความรู้สึกมันก็คงจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นจากเปลี่ยนชื่อขอบคุณตั๊กพี่โมต้องคิดว่าขอบคุณพี่โมนะคะก็เลยต้องมาเฉลยกันตอนสุดท้ายนะคะว่าจริงๆแล้วบัดดี้ Secret Santa ของแอนคือพี่โมของเรานั่นเองนะคะขอบคุณพี่โมจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณตั๊กด้วยนะคะที่ช่วยกันหลอกแอนได้สำเร็จนะคะก็เซอร์ไพรส์สุดๆจริงๆค่ะแต่พี่โมหลังเขียนชื่อด้วยนะเราไม่รู้ว่าบัดดี้เราคือใครอะ โอเคนะคะยังไงวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะครั้งนี้ไปจริงๆนะคะจะไปกินช็อกโกแลตแล้วไว้เจอกันคราวหน้านะคะวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ